สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ วันนี้ไทยจะพาไปทำบุญพิธีเบิกเนตรหลวงพ่อพร้อมกับพิธี เจิมมือและเทปูนหล่อพระวัดโพนางเสรานะครับผมตำบลท่าระหัด อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผมสาธุสาธุสาธุชมร่วมกันครับ ครับพี่พี่เพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับเมื่อวันที่หนึ่งเดือนกันยายนพศสองห้าหกเจ็ดที่ผ่านมานี้นะครับผม อนุโมทนาสาธุชมร่วมกันนะครับพิธีเบิกเนตรหลวงพ่อใหญ่ พร้อมกับพิธีเทปูนหล่อพระพร้อมกับพิธีเจิมมือด้วยนะครับผมกิจกรรมพิธีเริ่มขึ้นแล้วครับ
ที่ยืนอธิษฐานจิตภาวนา โยมก็เรียกวาจาสิทธิ์
ครับพี่พี่เพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ วัดโพนางเสาตั้งอยู่ที่ตำบล ท่าระหัดนะครับผม อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเมื่อวันที่หนึ่งเดือนกันยายนพศสองห้าหกเจ็ดที่ผ่านมานี้นะครับ อนุโมทนาสาธุชมร่วมกันครับฝ่ายเคนก็จะเตรียมการยก กระเช้าพร้อมกับหลวงพ่อที่จะทำพิธีเจิมมือ หรือทำพิธีเบิกเนตร หลวงพ่อใหญ่ในวันนี้ด้วยนะครับอนุโมทนาสาธุชมร่วมกันนะครับสาธุสาธุเริ่มขึ้นแล้วครับ กิจกรรมฝ่ายเคนนั้นได้ยกกระเช้าให้หลวงพ่อขึ้นมาเพื่อจะทำกิจกรรมพิธีเบิกเนตรหลวงพ่อใหญ่แล้วนะครับอนุโมทนาร่วมกันครับ
เมื่อได้องศา เมื่อได้ทิศทางทั้งหมดขึ้น ก็จะยกขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นสูง ทุกท่าน สนใจพุทโธ
ครับขณะนี้พิธีการเบิกเนตรก็เริ่มขึ้นแล้วครับฝ่ายรถเครนนั้น power เครนได้ยก
นับเจ็ด
อุปกรณ์หรือวัตถุมงคล
หก
เพื่อจะขึ้นไปพิ
ห้า
เบิกเนตรแล้วนะครับผมสาธุสาธุสาธุร่วมกันครับสาธุ
เจ้าหน้าที่ขยายองศาอีกนิด ลำแผนกระเช้าให้ตรงแนวทาง สี่สา มสองหนึ่งจากนี้ได้เวลาอันเป็นอุดมคุณเลิศ
ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับขณะนี้หลวงพ่อได้ทำพิธีเบิกเนตร เจิมบนองค์พระหรือบนเศียรพระแล้วนะครับผมพิธีเบิกเนตร ก็ได้เริ่มขึ้นแล้วครับ สาธุสาธุสาธุชมร่วมกันนะครับผม
ด้านหน้ามณฑปสถานกราบเรียนเชิญท่าน
ครับพิธีเบิกเนตรนั้นก็ได้เสร็จลงเป็นที่เรียบร้อยครับ ต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมพิธีเทปูนหล่อพระนะครับผม
ดรอุดมโภฟ้าด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งต่อด้วยคณะเจ้าภาพใหญ่คณะครอบครัวพ่อแดงคุณพานีและ
ตาม พิธีกรกิติมศักดิ์รายงานมานะครับผม
คณะของคุณ มิชัย ทีเวทาติภาสุขภาวนา
ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
วงประเทศวาจาสิ คุณสุฟ้าทองคณะดา
กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วท่านก็จะได้ชมคลิปนั้นๆก่อนใครๆด้วยนะครับผม
บริษัท
อนุโมทนาสาธุชมร่วมกันครับ
ขึ้นเป็นผู้ใส่
กดกระดิ่งไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยได้ทำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เสมอเสมอนะครับอย่าลืมกดคอมเมนต์มาทักทายกันด้วยนะครับผม
ระบบไฮดรอลิกระบบ
สาธุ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 ร่วมกันครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับสำหรับท้ายสุดสุดท้ายคลิปนี้ก็ไว้ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้า ท้ายสุดนี้ขอคำว่าสวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ